โฆษกนปชระบุนะคะว่าการใช้อำนาจพิเศษเข้าสู่อำนาจรัฐนั้นทำให้การเมืองไทยไม่พัฒนานับแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนนางธิดาถาวรเศรษฐ์เรียกร้องฝ่ายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยหยุดใช้สถาบันเบื้องสูงเป็นเครื่องมือทางการเมือง นางธิดาถาวรเศรษฐ์ที่ปรึกษาแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชระบุว่าอมาตยาธิปไตยสร้างองค์กรอิสระขึ้นมาให้เป็นอำนาจที่สี่ในระบบรัฐสภาแต่จะไม่สามารถเอาชนะฝ่ายประชาธิปไตยได้และเครื่องมือเหล่านี้ก็จะย้อนกลับไปทำลายฝ่ายอำมาตย์เองเนื่องจากประชาชนจะไม่ทนยอมรับกับความอยุติธรรมต่อไปซึ่งจะนำไปสู่ความหายนะของกระบวนการยุติธรรมไทย ที่ปรึกษานปชย้ำว่าอำมาตย์ที่พยายามล้มล้างประชาธิปไตยไม่ได้สู้กับคนในตระกูลชินวัตรแต่กำลังต่อสู้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศพร้อมทั้งเรียกร้องให้ฝ่ายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยหยุดใช้สถาบันเบื้องสูงมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองดังเช่นกรณี หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่มีการสังหารหมู่ผู้บริสุทธิ์อย่างป่าเถื่อนโดยไร้เหตุผลซึ่งเป็นตราบาปและความอัปยศของสังคมไทยที่ชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมได้สร้างไว้
กระบวนการยุติธรรมนั้นสำคัญมาก ที่จะเหนี่ยวรั้งประเทศนี้ให้สามารถอยู่กันเป็นปกติสุขได้ เพราะมันจะเป็นเชือกเส้นสุดท้าย ที่จะทำให้ประชาชนประเทศนี้อยู่ด้วยกันได้ อย่างไม่ต้องมีการรบราฆ่าฟันกัน แต่ถ้าเชือกเส้นสุดท้าย นั่นหมายถึงกระบวนการยุติธรรมทำไม่ได้ นะแม้ศาลสถิตยุติธรรม จะพยายามทำลงไว้ซึ่งความยุติธรรม แต่กระบวนการรายล้อม เช่นองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ กลายเป็นเครื่องมือการเมืองในการห้ำหั่น คนอีกส่วนหนึ่ง เราก็เชื่อว่าทั้งหมดจะทำให้ระบบตุลาการและความยุติธรรมในประเทศนี้เสียหาย และนั่นหมายถึงหายนะของประเทศไทยเอาไม่อยู่หรอกค่ะ ดิฉันจะบอกให้
นายธนาวุฒิวิชัยดิษฐโฆษกนปชกล่าวว่าม็อบประชาธิปัตย์เร่งระดมมวลชนเพื่อต้องการสร้างวิกฤตทางการเมืองเพื่อให้ตัวเองได้อำนาจรัฐโดยการอ้างเรื่องปฏิรูปที่เลื่อนลอยซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ นอกจากมีการรัฐประหารและฉีกรัฐธรรมนูญโดยยืนยันว่านปชจะปกป้องประชาธิปไตยให้ถึงที่สุด โดยย้ำว่าการเลือกตั้งคือทางออกของประเทศส่วนการบ่ายเบี่ยงหรือมีเงื่อนไขในการลงสมัครรับเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นแนวทางการเมืองของพรรคเก่าแก่นี้ที่ต้องการอำนาจรัฐโดยการใช้อำนาจพิเศษมาช่วยซึ่งเป็นต้นตอที่ทำให้ระบบการเมืองและประชาธิปไตยไทยไม่พัฒนานับแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ประชาธิปไตยเนี่ยครับถ้าจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ให้มันเดินไปตามกลไกของระบอบประชาธิปไตย ถามว่าวันนี้ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายนมาถึงวันนี้ ทำไมมันติดติดขัดขัดอย่างนี้เหรอครับ เพราะมันมีคนอย่างพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในประเทศนี้ทำเป็นพรรคการเมืองนะครับ คือแพ้แล้วไม่รู้จักแพ้ตามระบอบประชาธิปไตย แพ้แล้วต้องการจะเข้ามาสู่อำนาจ แล้วก็ไปใช้ทฤษฎีสมคบคิดกับกลุ่มอำนาจเก่าๆที่กลัวตัวเองจะเสียอำนาจบ้านเมืองก็เลยชิบหายอย่างนี้
ขณะที่นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปชกล่าวว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไม่สามารถไม่พยายามดำเนินการหรือจงใจไม่ทำตามอำนาจหน้าที่โดยเฉพาะนายสมชัยศรีสุทธิยากรที่ชอบบ่ายเบี่ยงหรือยกปัญหาต่างๆมาอ้างและโยนความรับผิดชอบในการจัดการเลือกตั้งไปให้กับรัฐบาลตลอดมา พร้อมกันนี้ได้เรียกร้องให้นายวิชามหาคุณกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ออกมาชี้แจงในหลายกรณีอาทิการไม่ได้รับโปรดเกล้าจากพระมหากษัตริย์ในการปฏิบัติหน้าที่กรณีหลานชายนายวิชาเลี่ยงภาษีการนำเข้าวายที่ปปช.ยังไม่มีความคืบหน้าและคดีความตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในกรณีกบฏตุลาการของนายวิชาเอง แกนนำนปช.ยังได้ยกคำกล่าวที่ทรงพลังของนายอับราฮัมลินคอล์นอดีตอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาฝากให้อำมาตย์และฝ่ายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยได้ตระหนักโดยมีข้อความว่ารัฐบาลอันเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนจะไม่มีวันสาบสูญไปจากพื้นพิภพเป็นอันขาด